สวัสดีครับ วิถีควาญชรามาอีกแล้ว พาช้างมากินหญ้า ช่วงเช้าพามากิน บ่กินพี่น้องฝนตก อาจจะเป็นหญ้าเปียก บ่ค่อยกินดีเท่าที่ควร เลยกลับไป ช่วงนี้ประมาณ เกือบเกือบบ่ายสามโมง บ่ายสองโมงกว่า เลยออกมาอีก พี่น้องออกมาออกมาให้กินอีก ย่านเพิ่นหิว กะว่าสิบ่ได้เกี่ยวหญ้าหลายได้เกี่ยวอยู่แต่เกี่ยวบ่หลาย ต้องได้เกี่ยว แต่ละมือต้องเกี่ยวหญ้าให้เขา แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิบ่เกี่ยวหลายมื้อนี้เมื่อยเกี่ยวซุมื้อหลายก็ได้ เลยสิให้มากินหญ้าอีก กินหญ้าสีหลายๆจักน้อยพอสีอิ่มๆท้องสีตึงๆแน่ก็สิ ได้ใส่หญ้าบ่หลายหญ้าจักแบกสีใหญ่เติบแบกหนึ่งกับ สับปะรดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบต้นก็สิอยู่ได้เบิดขึ้น กินพออยู่ก่อน จะไปเอาเต็มที่เถอะมันเมื่อยคน มันบ่แม่นของดีปานใดดอกเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าก็เมื่อยครับ มันเฒ่าแล้วเนาะ เฒ่าแล้วก็เออก็บ่บ่คือคนหนุ่มคนแน่นเพิ่นละ เกี่ยวหญ้าก็เมื่อยก็ล้า ให้กินหญ้าสียาวๆแน่กล้วยหนิง โอ้นไปหากิน สั่นๆข้างหลัง อันนี้มันงามอยู่นี่หญ้าขนกับหญ้า หญ้าใบเขาผสมกัน งาม ขนาดบ้านเฮาเขาว่ามันงามแล้วนี่ ใส่ได้เลยล่ะ ถ้ากินได้เบิดนี่ก็อิ่มแหละ แต่เบิ่นเพิ่นบ่ฮู้อิ่มหรอกพี่น้อง เพราะว่าช้างบ่ฮู้อิ่ม กินไปเรื่อยๆ เต็มท้องแล้วก็ออกทางหลังคือคือมอนนี่ล่ะพี่น้อง คือตัวไหมนี่ล่ะ ตัวไหมก็กินมอน กินมอนไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆพอเต็มท้องก็ออกทางหลังไปเรื่อยๆ คือกันล่ะช้างคือกัน มันเป็นมันเป็นสัตว์ที่บ่มี บ่มีกระเพาะใหญ่ครับบ่มีกระเพาะย่อยอาหารมีลำไส้ใหญ่ กินอัดเข้าไปอัดเข้าไปแน่นก็ออกก็ออกทั้งหลังเลยแน่นเพราะแต่แน่นเต็ม แล้วออกทั้งหลังออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆคือบ่งนี่แหละ คือบ่งคือม่อนม่อนเฮาเนี่ยล่ะ ก็ กินแหน่อยู่มื้อนี่ สังเกตเบิ่งแล้ว มาช่วงเช้าบ่อยากเด้ ฝนก็ลิ้นแค่ๆสิจักน้อยก็เพิ่นก็สิเลือกที่บัด ยางสายยางขัวหวาย ถือว่าบ่หิวตัวนี้ ก็เลยพากลับก่อน คดก็หิวข้าวน้ำแน่ละเลาะสิเที่ยง ก็เลยไป กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยออกมาใหม่ กินไปเตี้ยเอ้ย กินยาละสิอ้วยออกมาตามมองสันๆ พี่เพิ่นสิอ้วยออกมาทั้งพี่ มองหญ้าสันๆมองเง่าแหน่บ่เง่าแหน่นี่เพิ่นมักเล่นจังซี่ ให้กินจังสั่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยอยากดอก ยันยันเต็มท้องไว้แล้ววะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย กดไลค์กดแชร์วิถีควาญชรา สิได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี อย่าเจ็บอย่าจน ตลอดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อให้ธรรมะค้าขึ้น พี่น้องทุกคนทุกคน ปลอดภัยจากโควิดไล กำลังระบาดหนัก ให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอได้สมดังปรารถนาทุกประการเงินก็ให้เงินไหลกอง คิดทองอะไรทองไหลมาไหลมาที่มาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหือดแห้ง เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ